สวัสดีค่ะร้านรถไถพรวนดินสามชุกสุพรรณบุรีนะคะพิกัดนะคะพิมพ์คำว่ารถไถพรวนดินสามชุกสุพรรณบุรีนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำรถตัดหญ้าแล้วก็เครื่องย่อยกิ่งไม้นะคะ รถตัดหญ้านะคะเพิ่งเข้าใหม่นะคะ คันแรกนะคะก็จะเป็นโอเลตนะคะโรบิน5แรงนะคะ2เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยนะคะคันนี้ก็ เป็นรถสภาพนี้มาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ รุ่น AM61B นะคะ Auto Mover นะคะโอเลตนะคะนี่ค่ะโอเลตนะคะ โอเลตนะคะวางเครื่องโรบินนะคะ5แรงม้านะคะ คันนี้สวยเลยนะคะ เครื่องนี้จะเป็นเครื่อง โทษทีค่ะเป็นเครื่อง6แรงม้านะคะไม่ใช่5แรงม้านะคะสวยเลยนะคะ2เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะคะแฮนด์ปรับโยกซ้ายโยกขวาได้นะคะปรับแฮนด์สูงต่ำได้นะคะเครื่องใหม่ๆเลยนะคะ นะคะ คันนี้นะคะราคา 24,500 บาทส่งฟรีนะคะ 24,500 บาทส่งฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะมาจากญี่ปุ่นนะคะ ตัวต่อมานะคะเอาความกว้างของการตัดนะคะอยู่60เซนติเมตรนะคะ60เซนติเมตรนะคะล้อยางก็ 3.5-6 นะคะ กระทะก็ไม่ค่อยสวยนะคะแต่อย่างอื่นสวยสวยทั้งคันนะคะจะเป็นกระทะไม่ค่อยสวยนะคะแฮนด์เขาก็จะทำสีมานะคะทำสีจากโน่นมานะคะ โอเคเดี๋ยวก็ต้องเก็บกระทะให้นะคะต่อมาค่ะเครื่องย่อยกิ่งไม้ตัวใหญ่เลยนะคะตัวนี้ แบบขับนะคะแบบขับไม่ใช่แบบเข็นนะคะย่อยกิ่งไม้ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะยี่ห้อ ซีโกกุนะคะ ซีโกกุวันนี้ก็ของญี่ปุ่นนะคะโมเดลของตัวรถนะคะ CS 150นะคะ ตัว CS ทีนี้เครื่องยนต์ของเขานะคะจะวางเครื่อง คาวาซากิ นะคะ คาวาซากิ5แรงนะคะ FG 200นะคะ นี่นะคะก็โดยทั่วไปนะคะ เครื่องยนต์ของเครื่องย่อยกิ่งไม้เขาใช้กันอยู่ที่5แรงนะคะเห็นมานี้นะคะรถสวยใหม่ ที่เราโชว์ตอนนี้ยังไม่ได้ล้างเลยสักคันนะคะเพิ่งเข้านะคะฝุ่นยังจับอยู่เลยนะคะคันนี้คือใหม่มากนะคะใหม่ทั้งตัวรถนะคะสามารถเอาไปทำเป็น รถเข็นรถ เข็นสาลี่ทำเป็นรถบรรทุกได้นะคะไม่ใช่สาลี่นะคะเป็นรถบรรทุกได้นะคะล้อสวยใหม่เลยนะคะ คันนี้นะคะขาย 25,500 นะคะ รวมส่งนะคะ เพราะว่าตัวรถมันคันใหญ่ค่ะเป็นคันใหญ่จริงๆนะคะก็เลยราคา จะสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะคะเพราะค่าส่งมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ราคานี้ก็คือเช็คสภาพถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะเช็คสภาพถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยเลยตัวต่อมาค่ะตัวนี้โคตรสวยเลยนะคะซาโต้นะคะ